ข้อมูลพื้นฐานสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหนองโต๊ะสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรัง เขตหนึ่ง ตั้งอยู่เลขที่ ยี่สิบ หมู่ที่ แปด ตำบลบ้านนา อำเภอปะเหลียน จังหวัดตรัง โรงเรียนบ้านหนองโต๊ะเปิดทำการเรียนการสอนสองระดับ ประกอบด้วยระดับปฐมวัย ชั้นอนุบาลหนึ่งถึงอนุบาลสาม และระดับประถมศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงประถมศึกษาปีที่หก โรงเรียนบ้านหนองโต๊ะมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน เก้า คน ปัจจุบันโรงเรียนบ้านหนองโต๊ะบริหารสถานศึกษาโดย นายประยุกต์เซ็งซ่องกุ่นเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองโต๊ะ
วัตถุประสงค์ของแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา หนึ่ง เพื่อสนับสนุนการกระจายอำนาจสู่สถานศึกษา สอง เพื่อส่งเสริมให้ชุมชนคณะกรรมการสถานศึกษาผู้ปกครองนักเรียนมีบทบาทในการจัดการศึกษา สาม เพื่อให้สถานศึกษาได้รับความร่วมมือ การยอมรับการสนับสนุนจากผู้ปกครองและชุมชนมากขึ้น สี่ เพื่อพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษาสูงขึ้น มีมาตรฐานนำไปสู่การประกันคุณภาพการศึกษา ห้า เพื่อกำหนดทิศทางการพัฒนาการศึกษาที่มีความชัดเจน วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านหนองโต๊ะเป็นองค์กรคุณภาพ มุ่งจัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษา เกิดทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นพลเมืองดีมีคุณธรรมจริยธรรมนำนวัตกรรมและเทคโนโลยี ประสานความร่วมมือสานสัมพันธ์ชุมชน บนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พันธกิจ หนึ่ง พัฒนาสถานศึกษาให้เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ บริหารจัดการคุณภาพสถานศึกษาอย่างมีระบบตามหลักธรรมาภิบาล สอง พัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา เกิดทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตร และค่านิยม สิบสอง ประการมีคุณธรรมจริยธรรม สาม ส่งเสริมสนับสนุนการนำนวัตกรรมทางการศึกษา และเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน สี่ พัฒนาศักยภาพผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีสมรรถนะตามมาตรฐานตำแหน่งและมาตรฐานวิชาชีพ รวมทั้งประพฤติตนตามจรรยาบรรณและประมวลจริยธรรมข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ห้า ประสานความร่วมมือระหว่างสถานศึกษา ผู้ปกครองชุมชนและเสริมสร้างภาคีเครือข่ายเพื่อพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา หก เพิ่มโอกาสความเสมอภาคและลดความเหลื่อมล้ำให้ผู้เรียนทุกคนได้รับบริการการทางการศึกษาอย่างทั่วถึง มีคุณภาพมีมาตรฐาน เจ็ด ส่งเสริมและสนับสนุนให้ผู้เรียนครูบุคลากรทางการศึกษาและชุมชนดำรงชีวิตบนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กลยุทธ์ หนึ่ง ส่งเสริมการจัดการศึกษาให้มีความมั่นคง ปลอดภัยและมิตรกับสิ่งแวดล้อม สอง พัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้มีสมรรถนะสำคัญตามหลักสูตร และมีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สาม สร้างโอกาสและความเสมอภาคเข้าถึงบริการศึกษาที่มีคุณภาพ สี่ พัฒนาผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีสมรรถนะตามมาตรฐานวิชาชีพ ห้า เพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการศึกษาของสถานศึกษา การนำไปใช้ จากวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ และกลยุทธ์ ในการพัฒนาการศึกษา มากำหนดเป็นแนวทางในการพัฒนาไปสู่แผนงานโครงการ สู่กลุ่มงานต่างๆ ตามโครงสร้างและขอบข่ายของสถานศึกษา